เฮ็ดสวนแบบนี้ คันบ่ค้านเนี่ยบ่อึดกิน
ครับ
แต่คันขยันบ่ประหยัดก็บ่เหลือ
โอ้
มันต้องขยันอดทนประหยัดนำ
ครับผม
มันจั่งสิมี
ควบคู่กันไป
ควบคู่สามอย่างนี่แหละ
ครับ
อยากเฮ็ดก็ดีเด้อ เพราะว่ามันบ่อดกินอดอยาก กินตลอดแหละ ถ้าเราอยากหยังเราก็ปลูกเอา ขยันปลูกเอา ก็เฮ็ดมันก็มีความสุข อืม เราอยู่แบบธรรมชาติก็มีความสุข
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผมพ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเนาะพิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านคำยานางนะครับเด้อตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ
ที่เราแล้วเราเลือกเอาเราสิเอาส่ำใดนะ
โอ้ความยาวจักเมตรครับนี่
คัน อันนี้บ่สิบห้าเมตรบ่
ลึก
ลึกก็เมตรห้าสิบ
โอ้ความลึกนี่ส่ำกันทุกบ่อเลย
กันเวลาหน้าฝนมันก็ขึ้นสองเมตรเพราะว่ามันขึ้นมาริมตลิ่งเราเรายกดินขึ้นมาบ่
ครับ อืม
น้ำไปส้นเกือบถึงกล้วยมันก็สองเมตรแหละ
ครับ
สองเมตรมันก็ มันก็เลิกเกิน
เกินเอาปลายาก
เอาหนึ่งเอาปลายากสองน้ำมันออกหลายมันก็ เวลาเดินออก
ครับ
เปลืองไฟเปลืองน้ำมันเรา
แฮ่งแต่บ่บกง่ายบาด <laughs> ก็เลยเอาเป็นแค่เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบนี่ก็น้ำบ่อึดล่ะ
โอ้ สูบออกนี่ก็ยังไหลบักหลายหนึ่ง
แม่ น้ำเต็มคือเก่า
โอ้ คราวเดียว
คราวเดียว
ก็เต็มคือเก่า
แม่น
ครับ คือ
ใส่สิบสิบสองชั่วโมงนี่ก็ขึ้นมาแปดสิบเซนล่ะ
ครับผม โอ้ นี่ครับพี่น้องครับหม้องนี้กลายเป็นหม้องตาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ตาน้ำ
น้ำบุ่นขึ้นอยู่ตลอดเลย เวลาสิสูบปลานี่ต้องฟ้าวสูบฟ้าวเอา
<laughs>
<laughs> แต่ว่าส่วนมากถ้าเพิ่นเอาน้อยจั่งซี้บาดเราเฮ็ดจั่งใดเอาให้เพิ่นพ่อบาด
ฮะ
ถ้าเพิ่นเอาส่วนสาม สองสามโลจั่งซี้ครับ
เราก็มีมีหม้องพัก
โอ้ คือเราได้ปลาจากนี้เราก็ไปพักไว้
เราไปพัก
ครับผม
ไปพักไว้ละ
ครับผม
<laughs> เรา
เรา บอกง่ายง่ายคือเราถือแหใส่เดียวเนาะ เรา
บ่ตึกแล้วสูบออกแล้วก็
บ่ครับ สูบใส่เดียวเลย
อวนลาก
ครับ
บัดนี้ลากไปแล้วมันเหลือแหน่เราก็เก็บเอา
โอ้
เก็บกระชอนตักขึ้นตักขึ้นเคลียร์หนอง
ครับ พักไว้บาด
เคลียร์หนอง
ต้องมาตากดินจักหน่อย
ตากดินได้สิบชั่วโมงห้าชั่วโมงหั้นแหล้วน้ำมันมาคือเก่า
เต็มคือเก่า
เต็มคือเก่า
<laughs> ว่าตั้งแต่สูบออกแล้วก็ให้เอาปลาออกเบิดก็ปูนขาวเนาะพ่อเนาะ
อา อา
ฆ่าเชื้อครับพี่น้องครับ
แต่มันบ่เป็นหยังว่าคนมีน้ำตลอดเรา
อืม
มันบ่มีเชื้อโรคดอก
ครับผม
ข้างน้ำดีมันถ่ายเทได้
ครับ
ถ้าผู้ใด มีงบดีแน่ก็ท่อเฮ็ดแบบกาลักน้ำออกเลย
อ๋อให้
ตามคลิปที่เขามีคลิปว่ากาลักน้ำอ่ะ
ครับ
บ่ต้องใส่น้ำมันบ่ต้องใส่ไฟ
อืม ครับผม
ใส่วิธีกรอกเดี๋ยวมันสิดูด
อ๋อ
เลียนออกไปเอง
คือเรากรอกน้ำจากนี่แล้วลงไปหาหนองพู้น
เออ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เบิ่งในในคลิปเอาคือกัน
ครับ โอ้ เราก็เรียนรู้เบิ่งคือกัน
เรียนรู้ไปนำผู้อื่นเขาเฮ็ด
ครับผม
อันนี้ถือว่าอยู่ผู้เดียวมันก็ได้ซ้ำนี่ก็เอาละ
โอ้ ส่ำนี้ก็สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
โซนทางพู้นก็เป็นป่าม่วงแล้ว
เป็นปลาบักม่วง
ครับผม
ยามบักม่วงก็ขาย
อ๋อ เข้าท่า
ยามกล้วยออกก็ได้ขาย
<laughs>
แต่กล้วยปลูกก็สองร้อยต้นมันก็ได้เครือละร้อยก็สองหมื่นละต่อปี
โอ้ ตรงนี้เราก็ได้ไปแล้ว
อ่าคันบักพร้าวมันเติมขึ้นให้สามสิบปีเดี๋ยวมันก็ได้ขายบักพร้าวละพร้าวน้ำหอม
โซน อ๋อ คือเราปลูกกล้วยแล้วก็สลับกับปลูกบักพร้าว
ก็บักพร้าว
ครับ ก็คือเราจะม้วนนี้วายลงก็สิเป็นต้นไม้กินผลเนาะพ่อเนาะ
เป็นผลเอาเงาะครับบักล่องกองมาปลูกอยู่
อืม
ปลูกได้คันมีน้ำ
ครับ
แต่ทุเรียนยากอยู่บ้านเฮา
อืมทุเรียนนี่ปลูกยากแม่นบ่ครับ
มัน มันดูแลยาก
อ๋อ ปลูกได้แต่ว่าดูแลยาก
ผู้ ดูแลยากต้องมีความรู้อีหลี
ครับผม
ทุเรียนเนี่ย
เพราะว่าโซนของเรานี่ปลูกยากเนาะ
ปลูกยากปลูกยาก
ครับผม แต่ขึ้นแหน่ก็พวกกกบักม่วง พวก
ปลูกบักม่วงกล้วยลองกองนี่ก็ได้บักเงาะนี่ก็ได้
กล้วย อืม ตรงนี้ก็คือเราก็พักอยู่พี้เลยบ่ครับพ่อบัด
พักพักอยู่นี่เลย
อืม ครับ
อยู่ในหมู่บ้าน
ติดหมู่บ้านเลย ถนนใหญ่เลยตั่วล่ะพ่อ
ติดถนนใหญ่เขาเอิ้นว่าทำเลหน้าตีนบ้าน
โอ้
น้ำหลายเขาก็มาเฮ็ดสวนสวน
ครับ
เฮ็ดประมงเลี้ยงปลา
อืม คือถนนตัวนี้ก็คือเข้าบ้านหนองไฮห้วยข้องบ่พ่อ
หนองไห้ห้วยค้องชนุมานมุกดาหาร
โอ้ โอ้ลัดออกชนุมานมุกดาหารได้เลย
ส สกลนครนครพนมกรุงเทพโคราชพู้นแหล้วสอดออกไปได้หมดเลย
โอ้ ออกเส้นนี้ได้เลย <laughs> เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ ครับ เส้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ ห่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาจั่งซี้ก็ ห่าอยากมาเล่นนำพ่อก็มาได้เนาะพ่อเนาะ
มาได้มาได้
ครับผม อีกช่องทางหนึ่งจั่งซี้พ่อครับ บ้านพ่อพอมีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
เออติดต่อ
ครับ
อืม
เบอร์หยังน้อครับ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเจ็ดสี่ห้า
ครับผม ก็โทรมาก่อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
โทรมาก่อนหรือมาเลยก็ได้คำยานางติดถนนกิโลหา
<laughs> ครับ อยู่นี่ตลอดเลย
อยู่นี่
ครับผม
มาเล่นมากินปลาก็ได้บ่ต้องซื้อก็เดี๋ยวสิย่างให้กินดอก
<laughs>
อยู่แบบไทบ้าน
ครับ ตรงนี้หรือว่าอยากมากินแบบ
เออ
จับด้วยเจ้าของเองก็ตึกแหเอาเลยเนาะพ่อเนาะ
ตึกแหเอามากินเป็นหมู่ก็ได้บ่หาแต่ซื้อ
โอ้ ครับผม นี่แหละครับ
ชีวิต บ้านนอกเฮาก็เอื้อเฟื้อกันจั่งซี้แหละ
อืม ครับ บรรยากาศดีแรงเนาะพ่อเนาะ
เออ
ติดห้วยเด้อพี่น้องเด้อ โซนทางพู้นก็ปลูกมัน ฝั่งทางนี้ก็เหลือไว้ถ้าเฮ็ด
กินบ่หมดเราก็ขาย
เกษตร พอเพียงเนาะพ่อเนาะ
มันซ้ำนี่โอ้ยมันกินบ่หมดดอก
ครับ
มันก็ต้องขายเอา
อืม
ขายหมุนเวียนลงลงไปเรื่อย
มันต้องหมุนเวียนให้เจ้าของ
แม่น
ได้อาหารกินนำแหน่เนาะพ่อเนาะ
ได้อาหารกินนำแหน่
อาหารปลานำแหน่
อาหารปลา
<chuckles>
เทื่อลูกเขาก็มาเล่น
โอ้ ครับ
ก็พอได้ให้เขาไปนำแหน่
ครับผม นี่มีจั่นพร้อมบ่พ่อนี่
จันจัน
อู้ จั่นดักปลา <chuckles> ครับผม
มันมัน บ่ได้ใส่แล้วเพราะว่ามันป้ลาเลี้ยงแล้วบ่ได้ใส่ดอกมีแต่ไปใส่หนองใหญ่
โอ ครับ โอ้ จั่นนี่หายากเดะเนาะพ่อเนาะ บ่ค่อยมีเดะครับพี่น้องแบบนี้
บ่ค่อยมี
จั่นเรานี่
มันไทบ้านเราเฮ็ดเอง
โอ้คือ
ออกแบบแต่สมัยโบราณ
ปลาเข้าไปแล้วเพิ่นก็สิ
ออกบ่ได้
ออกบ่ได้เลย
ปึ๊บ
ลั่นลงไปเลย
ลั่นลงไปเลยแหละ
ครับผม
กัน
วิถีชาวบ้านเราหาปลากินแบบง่ายง่ายเนาะพ่อเนาะ
สาย
นี่ครับ
สาย สายมันหลุด
โอ้
ตัวนี้มันมันสำคัญแม่นบ่มันเข้าไปมันก็มีกระเดื่องอยู่ข้างในมันแล่นเข้ามาวบ <laughs> บ่ไปไส
อืม ครับ บ่ไปไสบาด <chuckles> นี่แหละครับพี่น้องครับ
ปลาข่อตัวละโลกว่า
โอ้ จั่นเนาะ บ้านเราเอิ้นจั่นเนาะ
จัน บ้านเราเอิ้นจัน
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแนวดักปลา
อืม
นี่ครับผม
จันก็มีแหก็มี
โอ้ มีสารพัดอย่างเลย
สารพัด
นี่ครับ มาทางนี้ก็ทะลุถนนใหญ่ออก
ถนนใหญ่
บ้านเนาะพ่อเนาะ
อันเลือกทำเล
อ๋อ
คันมีน้ำหลายก็จั่งซี้แหละคันมีน้ำบ่หลายมันก็เป็นบาดาลไป
อ๋อครับผม
แต่ บาดาลบ่สู้น้ำธรรมชาติดอก
อ๋อ ตรงนี้พ่อพ่อได้เจาะน้ำใช้บ่พ่อนี่
กับฝน บ่บ่
บ่ได้เจาะน้ำใช้เลย
บ่ได้เจาะเลย
ครับ คือน้ำผุดออกเองเลย
น้ำอยู่นี่เลย
โอ้ โซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ใช้ยาก
บ่ได้ใช้
<chuckles>
คัน
ใช้แบบธรรมชาติเกื้อกูลกันเลย
แบบธรรมชาติคันน้ำทางพู้นมันน้อยเราก็ยิงท่อเอา
โอ้ เอาท่อข้ามไปเวลานั้นเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่
เราเราแทงแบบกาลักน้ำก็ได้
อืม
แต่มันใส่ท่อจักสามท่อ
ครับ
สิบสองเมตรเราก็
อืม
อุดท้ายเราก็แทงออกไปมันก็เป็นแรงดูดแบบกาลักน้ำนะ
อ๋อ ครับ ก็คือ
เออ
ไกวไปหากันได้เลย
แม่น
ครับผม โอ้ ตรงนี้เวลานั้นทะลุมาหากันเลยบ่พ่อน้ำ
ตัวนี้บ่อยากให้น้ำมันออกไปทางพู้น
อ๋อ
เพราะว่าลางเทื่อทางพี้มันสูงก็ให้มันมาทางพี้
ครับ โอ้ คือเต็มสระนี่แล้วก็ให้ไหลพี้เลย
แม่น มันก็เต็มทุกสาเลยมันคือ
<chuckles>
ถ้าเราสิไปปล่อยทางพู้นเนาะมันก็เอาน้ำมาหมุนเวียนกันซะก่อน
อ๋อ ครับ คือให้น้ำอยู่ในสระเรานี่ให้มันหมุนเวียนกัน
ให้มันหมุนเวียนมันจั่งถ่ายเท
เกื้อกูลกันไปเลย
เกื้อกูลนี่ล่ะ
ครับ เพราะว่าตรงนี้คือน้ำหลายแรงเราก็ต้องเอาลงห้วย
เออ น้ำหลาย แม่น
เนาะ ลงห้วยลงคลอง
ลงห้วยลงคลองไป
ครับผม ครับโอ้บรรยากาศดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
บรรยากาศบ้านๆเฮานี่ครับพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านคำจะนางเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่าวน้องได้ถือโอกาส
<laughs> เออ อยู่คำยานาง
มาเล่นนำพ่อเพิ่น
ให้กล้วยน้ำหอมบักสีดาก็จังซี่แหล้วปลูกถิ่มไว้พอได้กิน
โอ้ โซนทางนี้เราก็ปลูกติดทางเลยฟังทางนี้ครับ
ติดทาง มีอ้อยมีหยัง
โอ้ทำเป็นกำแพงเลยบ่พ่อ
แพงมันต้องปลูกพวก
อ๋อ
สวนครัวที่บัดนี้บ่ทันได้เฮ็ด
ครับ โอ้ฟังทางนี้เราสิเอาไว้เฮ็ดเป็นสวนครัว
สวนครัวปลูกหอมปลูก
ครับผม
บักบวบบักแตงบักพริก
โอ้
บ่ทันได้ลงอยู่
อืมโอ้ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าเครือใหญ่อยู่เด้อครับพ่อ
<laughs> มันหน่อยไปเด้
เนาะ มันน้อยแล้วอะ <laughs> ครับ
หน่อย นี่ก็ปีสามแล้วมันได้ซ้ำนี่แหละ
โอ้โอ้ ปีสามมันก็ถอยลงเรื่อยคือกัน
เออ
ครับ
มันก็สิบขึ้นอยู่
โอ้
นี่เด็กเครือหนึ่งนี่
ปีแรกนี่คือสิบ
สิบ
หวีขึ้นเลย
สิบเอ็ดสิบสองพุ่นแหละ
อือครับ ขนาดนี้
หน้าแล้งหน้าแล้งบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
โอ้ครับ ปีสามเนาะยังถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อีก อีกอย่างบ่ทันได้วางระบบน้ำน้ำหลายแต่แต่เอาน้ำขึ้นมาให้มันบ่ได้บ่อึดกินเฮ็ดสวนเนี่ย
ครับ โอ้
เฮ็ดสวนแบบนี้คันบ่ค้านเนี่ยบ่อึดกิน
ครับ
แต่คันขยันบ่ประหยัดก็บ่เหลือ
โอ้
มันต้องขยันอดทนประหยัดนำ
ครับผม
มันจั่งสิมี
ควบคู่กันไป
ควบคู่สามอย่างนี่แหละ
ครับโอ้ตรงนี้คือข้อดีของเราเลย
เออ
มีน้ำออกบ่ออยู่แล้ว
มีน้ำ
เอาพ่อครับบานกล้วยเฮาตัวนั้นคือต้นน้อยคือออกปีพ่อบาด
มาถมทีละถมโคตรเอาดินถมโคน
โอ้ถมโคน
กล้วยบ่ตายง่าย
บ่ครับ
พอถมแล้วมันครบรอบปีมันก็ออก
ซอดออกหน่วยเสย
มันออกมามันก็บ่สมบูรณ์มันก็
อ๋อแต่ก็ออกหน่วยมาคือกัน
เดี๋ยวหน้าฝนมันก็แท่งขึ้นอีก
ครับแล้วก็หน่อขึ้นมาใหม่
ลงขึ้นหน่อใหม่
ผมนึกว่าเป็นกล้วยน้อยๆจังซี่ดอกออกมาเลยนี่ <laughs> ครับ
บ่บ่ ถม จังซี่ถมอันนี้ถม
เดี๋ยวเพิ่นจะได้มาขอหวยเด้นี่
ตอนนั้นมันหลาย
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
ตะกี้มันงามมาดูโอ้ย
โอ้ครับ
ใบเขียวอึมลืม
ตรงนั้นก็เป็น
อืม
เครื่องมือหากิน
ตัวเรือก็
ดักปลา
ตัวเรือนี่ก็ซื้อมามันเอ้ามันใหญ่ใหญ่กว่าน้องสา
<laughs> ที่แรกนี่ว่าสิเอามาลงหนองนี่แม่นบ่พ่อ
มาลงพอได้ให้หัวอาหารพอได้ใส่หม้อง
เพิ่นผัดใหญ่กว่าหนองบาน
ใหญ่กว่าหนอง
โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งก็เลยกลายเป็นประดับไว้เทิงนี้เลย
อืม แล้วก็สิเฮ็ดเอา
ครับผม
เปลี่ยนปูแล้วก็เฮ็ดเป็นหม้อง
โอ้ หม้องนั่ง
นั่งหม้องพักผ่อนไป
ครับโอ้ชิวๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ของพ่อเพิ่นอยู่นี่
ให้
เวลานั่นก็เอาขึ้นมาขายหม้องนี้เลย
เออสิได้
บ่ได้ยากเลยเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่อ พอพักปลาเอาปลาขึ้นมาก็ผู้ใดอยากมาซื้อเราก็ตักให้เขา
โอ้ ครับ ตรงนี้คือเราวางแผนไว้แล้ว
แม่น
หม้องนี้เป็นบ่อพักปลาของเรา
แม่น
มาแล้วก็ตักเอาเลย
ตักเอาเลย
ง่ายๆเลย
ง่าย
<laughs> เอาพ่อครับบ้านนี้
ๆอ่า
หาผู้อยากมาเล่นนำนี่ก็มาได้เนาะ
มาได้มาได้
ครับ ผ่านไปผ่านมาเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องจังจะเอาเบอร์โทรของพ่อใส่ไว้ใต้คลิป
แวะ อือ
ครับผม
แวะมาเล่นแวะ มาปะ เอ้ย อยากมาพักแรมก็ได้นี่
ครับผม
เออ กินบรรยากาศ
บรรยากาศ
ก็ปลอดภัยเพราะมันติดถนน
กางเต็นท์
มันบ่ได้ไกลในดงในป่า
อืม ครับผม นี่นะครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วนะครับเนาะพ่อครับบ้านนี่สุดท้ายนี่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับผม
อืม ก็ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ดีเดะ เพราะว่ามันบ่อดกินอดอยาก มีกินตลอดแหละ ถ้าเราอยากหยังเราก็ปลูกเอา ขยันปลูกเอา ก็เฮ็ดมันก็มีความสุข เราอยู่แบบธรรมชาติก็มีความสุข คันอยู่ใน ในเมืองคอนกรีตมันก็เป็นทุกข์แหน่เดะ
ครับผม
บ่ได้ใช้เงินเดะ
อืม
หากินอยู่ในนี้ก็ได้
ครับ
คันอยู่ในเมืองก็ย่างออกจากบ้านมันก็ไปแล้วเดะเงิน
คือตรงนี้ก็คือ
เราปลูกเราก็กิน หรือเราอยากกินไก่เราก็เลี้ยงเอา
อ๋อ ครับ อยู่นี่บ่มีเงินพอบาทเราก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
ถ้าอยู่ในเมืองก็ต้องใช้เงินเนาะพ่อเนาะ
แม่น เรามีปลาเอาไปแลกปลูก ปลูกข้าวก็ได้ก็แลกเอา
อ๋อ เราเอา เอาไปแลกกับเพิ่นมา
หรือเราขายปลาเราไปซื้อข้าว
ครับ แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนกันก็ได้
ครับผม
ข่าตะไคร้คันดู๋ก็เอาไปขาย
นี่แหละครับ อืม
เออ
ตรงนี้คือเราอย่างน้อยน้อยก็อันดับแรกก็คือเราได้กินก่อน
ได้กินก่อน
เหลือกินก็ได้ขายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ
จะ
ก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ชมสวนเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อาครับ
ครับผม
ครับ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs> เออ